นำเข้าเสียงเรียกเข้า iPhone iOS โดยที่เราไม่ต้องใช้คอม แรกเลยมาที่ App Store นะครับ โหลดแอป Ringtone Maker โหลดเสร็จแล้วนะครับผม มาที่แอป TikTok หรือ YouTube หรือแอปอื่นๆ โหลดเพลงหรือวิดีโอที่เราต้องการทำเสียงเรียกเข้า สมมุติผมเอาเสียงนี้นะครับ แต่ว่าผมจะปิดเสียงไว้นะ แล้วก็กดแชร์นะครับ กดบันทึกวิดีโอ เสร็จแล้วก็ปัดออกนะครับผม เมื่อเราได้เสียงเรียกเข้าเสร็จแล้ว แล้วก็มาที่แอป Ringtone Maker ทีนี้เราก็ทำ Ringtone เลือกวิดีโอที่เราต้องการทำ Ringtone นะครับผม สมมติผมเอาเป็นเสียงนี้นะครับ แล้วก็แตะเลือกวิดีโอ หรือเสียงอื่นก็ได้นะครับ ผมโหลดจากเว็บไซต์ก็ได้ นี่ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จแล้วก็แตะที่ตรงนี้นะครับ ทำ Ringtone นะครับผม แล้วก็ตัดเสียงที่เราต้องการ แตะตรงที่ตั้งค่าเสียงเรียกเข้า ตรงนี้จะมีโฆษณาหน่อยเพื่อปลดล็อกแบบถาวรแล้วก็เสียเงิน ถ้าปลดล็อกแบบฟรีก็ดูโฆษณาเขาหน่อย ก็ดูโฆษณานิดหน่อยเองไม่เสียเวลา โอเค พอมันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมมาของแอปนะครับ รูปไอคอนกีตาร์ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่เจอนะครับ ก็มาที่จุดไข่ปลานะครับ แล้วก็แตะเข้ามานะครับ เราก็จะได้เสียงตัวนี้เข้ามา แล้วก็แตะที่ตัวเสียงค้างไว้ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็จะมีให้เราเลือกเป็นเสียงเรียกเข้านะครับ กดแตะที่เสียงเรียกเข้า ตัวนี้เราตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ชื่อเพลงของเรา สมมติผมเอาตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กดเสร็จ แล้วก็ตั้งค่าเสียงเรียกเข้าเป็นแบบมาตรฐานนะครับ ตั้งเป็นเสียงแบบเรียกเข้าแบบมาตรฐานนะครับ แค่นี้เลยเสร็จแล้วนะครับ ผมง่ายๆเลย แล้วก็มาที่การตั้งค่า แล้วก็มาที่เสียงเรียกเข้านะครับ แค่นี้เราก็จะได้เสียงเรียกเข้าแล้ว